กินตอนนี้แล้วสินอนอีกทีตอนใดจ้า มาเดึกแต่ก็มาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาสิพามากินแนวแซ่บๆจ้า มากรุงเทพทั้งทีมีหรือจะพลาดตี๋น้อยจ้า ตี๋น้อย พี่น้องจ้า <laughs> สาวปามากรุงเทพสาวปาต้องได้กินตี๋น้อยอีหลีเด้อจ้ะ สันมาบ่ฮอดจ้ะพี่น้องจ้า เป็นเมนูที่ชอบมาก ต้องได้กินจริงๆจ้ะ มามื้อนี้ก็มาค่ำมามืดจ้ะพี่น้องจ้า มาเกือบเที่ยงคืนจ้ะ พอดีว่าเนาะจ้ะสาวปาพากันไปย่างอันตลาดอิหยังก็ตลาดเซฟวันโกติที่มันเพิ่นเปิดใหม่น่ะแม่จ้ะพี่น้อง อืมแฟนเพิ่นพาไปย่างเนาะจ้ะ ขากลับมาสาวปาก็เลย ออกอุบายอยากกินตี๋น้อยจ้ะ หิวข้าวบักคักบักแน่ ไปตลาดก็บ่ซื้อหยังเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ซื้อหยังกิน ย้านเจ้าของกินอิ่ม เดี๋ยวเจ้าของสิบ่ได้กินตี๋น้อย <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้า เขาก็ได้พามากินจ้ะเบิ่ง มาถึงห้าทุ่มกว่าๆเด้จ้ะพี่น้อง คือตอนนั้นน้องเปียโนน้อยก็นอนหลับแล้วจ้ะ ห้าทุ่มครึ่งอ่ะพี่น้อง น้องเปียโนน้อยนอนหลับ มาฮอดร้านจั่งใดจั่งตื่นโบกโกกเบเกขึ้นพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ มาฮอดสาวปากะพากัน Let's go ขึ้นร้านเลยจ้ะ ร้านเพิ่นรีโนเวทใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าปกติที่สาวปามากินนี่คือสาขาวัชรพลเด้อจ้ะ อยู่ถนนเส้นตัดใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ร้านนี้ก็คือกินตลอดกินประจำกินตั้งแต่ข้าวเปิดใหม่ๆพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มายามใดก็ต้องได้มากินอีหลีจ้ะ <laughs> แต่ว่ามารอบนี้เพิ่นรีโนเวทใหม่เนาะจ้ะ ที่สาวปามารอบก่อนเนาะจ้ะ สาวปาได้ไปกินสาขารามอินทราเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าร้านนี้เพิ่นรีโนเวทใหม่ก็คือสวยฉ่ำมากจ้ะ มารอบนี้ เพิ่นย้ายห้องน้ำลงไปอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ อยู่ชั้นหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ก่อนมันสิอยู่ชั้นสองจ้ะห้องน้ำ มาจ้า เมนูออเดอร์พร้อมเสิร์ฟล็อตแรกเรามาแล้วจ้า สาวปาก็สั่งไปทุกอย่าง ยี่สิบ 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 ยี่สิบจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> จักหิวบ่หิวจ้ะ ยี่สิบ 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 เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็จัดมาให้แบบ เที่ยงคืนเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ กินตอนเที่ยงคืนคิดว่าสู้ชีวิตปานใดสาวเปียโนน้อยก็สู้ชีวิตคักพี่น้องจ้ะ อย่าดราม่าเด้อจ้ะ พาลูกนอนดึก โอ้ย เกิดมาเป็นลูกสาวปานี่ต้องสู้ชีวิตอีหลีเบิ่งติล่ะพี่น้อง <laughs> จั่งใดจั่งนอนตื่นขึ้นมาหาวดองๆเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ซื่นบักคักบักแน่ คักกว่าแม่อีกแม่ยังว่าแม่หิวนอน อ๋อ แล้วนอนส่วงแล้วเราก็เสยเบิ่งแผนกอ้นอัวจ้ะ กวนตั้งแต่หมู่ รอบแรกเนาะจ้ะสาวปาหิวแฮงหลายจ้ะ ลวกแมงกะพรุนไปนับหนึ่งถึงสิบ สิบ สิบ <laughs> จักฮอดสิบบ่สิบล่ะ หิวคักหิวแน่ฮ้อนปานใดก็กุมยัดเข้าปากจ้ะพี่น้อง มาบัดนี้ระหว่างรอเนื้อสุกเนาะจ้ะผักเฮาสุกแล้วจ้ะพี่น้องผักสุกแต่ว่าบ่เปื่อยจ้ะพี่น้องเอาเปื่อยบ่เปื่อยก็กินมันไปโลดหิวคักหิวแน่ มาจ้ะพี่น้องจ้าเฮามายัดผักนำกันจ้ะพี่น้องโอ้ยผักรอบนี้ก็คือสาวปานำผู้เดียวบ่ให้ไผกินนำจ้ะหิวหลาย <laughs> หมู่นั่งถ่ากินแนวอื่นจ้ะพี่น้องสาวปาก็ยัดเอายัดเอาจ้ะ <laughs> ล็อตแรกแหกหมานนะจ้ะพี่น้องโอ้ยกินมาจนป่านนี้ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องเนาะจ้ะมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับสาวปาจ้ะสาวปาคือแซ่บคือประทับใจคือชื่นใจ <laughs> มันคือดีต่อใจคักแท้พี่น้องคือเป็นคักเป็นแน่แท้เบิ่งลูกกับพ่อลูกโอ้ยแล่นขวมหน้าขวมหลังอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะเนื้อล็อตแรกที่ตักขึ้นไปเนาะจ้ะสาวปาก็เอาไปพักไว้มันเย็นก่อนนะจ้ะพี่น้องเอาเอาล็อตสองลงไปต่อจ้ะพี่น้องจ้า ล็อตที่สองมาแบบฉ่ำๆจ้าอันนี้ก็คือสั่งมาใหม่อีกได้นี่จ้ะพี่น้องจ้าสั่งมาล็อตสองเพราะว่าซุ่มสั่งมาเต็มโตโบโกกว่าหั่นเบิดจ้ะพี่น้องจ้าเอาขึ้นใส่เบิดสาวปาก็นำลงเต็มหม้ออีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจนว่าน้ำฟดอกอกล้นหม้อ <laughs> จักคักบ่คักจักหิวบ่หิวจ้ะพี่น้องจนว่าได้เกยน้ำทิ่ม <laughs> เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพดเฮ็ดอุบาทจ้ะนี่อันนี้ก็คือล็อตที่สามสั่งมาเพราะว่ามื้อนี้มันเดึกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็เลยบ่กันพากันฟ้าวอั่นกล้าสั่งมาแบบกักตุนน่ะนะจ้ะพี่น้องย่านกระเพาะทำงานได้บ่เต็มที่ย่านกินได้บ่อันนี้ <laughs> ล็อตสองมาฉ่ำๆพร้อมชีสจุกๆจ้าพี่น้องจ้าเนื้อหมูซ้ำๆ <laughs> ขอโทษขออภัยในความลิ้นแข็งจ้ะโอ้ยสิเว้าไทยแน่ก็เว้าบ่ได้ดอกพี่น้องจ้ากินปลาแดกหลายๆเนาะจ้ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้าล็อตสองล็อตสองจ้าสาวปลากินชีสเบิดแล้วสาวปลากระเทน้ำจิ้มหาดไปยังไงล่ะจ้ะพี่น้องจ้างับเขางับเอางับเอาจ้ะพี่น้อง <laughs> คือเนื้อนี่แบบหมูละมุนอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าน้ำจิ้มก็คือฉ่ำจ้ามาบัดนี้เฮามาเติมผักกันอีกจ้าสั่งทั้งผักทั้งเนื้อมาอีกจ้า <laughs> ค่อยๆกินค่อยๆมาทยอยทยอยกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่กล้าหนักเด้จ้ะพี่น้องมันเที่ยงคืนจนว่าตีหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งขนาดบ่หนักบ่หน่วงเด้นี่เบาๆซอฟต์ๆชิลๆจ้ะพี่น้องซอฟของสาวปลา <laughs> ซอฟของเฮาก็สิปลาหมึกประมาณนี้ละจ้ะปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกก็ล้นหม้อโบโกกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า สาวปลาก็นับหนึ่งฮอดสิบจ้ะแล้วก็ตักขึ้นเท่านั้นตัวพี่น้องจ้ะเบิ่งขนาดนับหนึ่งฮอดสิบเด้นี่พี่น้องยังโหดคักปานนี้คือไฟมันแรงหม้อมันอันหม้อมันแห้งมันทันใจคนกินน่ะแหมจ้ะพี่น้องจ้ะรอบนี้เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวสาวปลาสาวปลาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเพิ่นก็แซ่บอยู่จ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าสาวปลามักน้ำจิ้มสุกี้กินกับเนื้อย่างมากกว่าเพราะว่ารสน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะออกอันอีหยัง <laughs> ส้มโดดสิคิดว่าส้มภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังเปรี้ยวโดดนะจ้ะพี่น้องก็เลยคิดโดนเติบจ้ะพี่น้องส้มโดด <laughs> ป๊าดหานังเทื่อก็ปึกปึกอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้าเอาเอาปลาหมึกล็อตแรกขึ้นแล้วเรียบร้อยปลาหมึกล็อตที่สองลงไปจ้ะหม้ออันฝั่งทางนั้นก็คือเนื้อยังฉ่ำๆจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สาวปลาก็ตักปลาหมึกขึ้นเนาะจ้ะสาวปลาก็เอากุ้งลงต่อไปจ้ะกุ้งก็คือรอบสุดท้ายของวันนี้เนาะจ้ะสาวปลาสั่งกุ้งมาห้าหกสิบตัวแล้วเนาะพี่น้องหกสิบตัวนี่คือกินคนเดียวบ่มีไผรับผิดชอบซอยถามแฟนแฟนก็ว่ากินเลยเจ้าของเอาโอเคกินก็กินสันเขาสิกินกุ้งเจ้าของกินเนื้อในหม้อเด้อว่าซั่นจังใดจังแนมหน้าสาวปลาโอ้ยตอนนี้ก็เริ่มฝืดแน่ละจ้ะพี่น้องจ๋าสายฟ้าสายผ่านนั่นเริ่มฝืดแล้วพี่น้อง สาวปลาก็สั่งชีสมาอีกจ้ะพี่น้องชีสกินกับกุ้งโอ้ยพี่น้องชีสยืดๆมันฉ่ำป๊าดหอมๆจ้ะพี่น้องจ๋าเลิศบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องแซ่บสมอยากกินอีหลีแซ่บคักอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยโดนๆกินเถื่อเนาะจ้ะจริงๆมันก็มีสาขาขอนแก่นอยู่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าสาวปลาน่ะยังบ่ทันเคยไปกินเลยจ้ะสาขาขอนแก่นเดี๋ยวต้องไปลองแต่ว่าช่วงนี้ก็คือคิวเยอะเนาะจ้ะเอ้าเฮามากินทางกรุงเทพดีกว่าคิวบ่หลายซ้ำขอนแก่นนะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเคลียร์กุ้งซอยสาวปลาจ้ะโอ้ยเครื่องฝืดเครื่องมันฝืดเครื่องมันฝืดแล้วจ้ะพี่น้อง สาวเปียโนก็ซอยได้จ้ะกินซอยแม่จ้ะเอาไปยำแล้วก็มาคายถิ่มบ่แม่นว่าสิซอยหยังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะไปยำแล้วมาคายถิ่ม เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะลูกกับพ่อลูกโอ้ยเพิ่นเลยสิปรับเอาสาวปลาว่า จังไหนจังว่าคายถิ่มเนาะพี่น้องเนาะสาวเปียโนหน่อยแล้วก็กินข้าวเช้ารอบเช้านำแม่ก็สิเช้าตัวเนาะพี่น้องเนาะซ้ำสิกินแล้วก็ตีหนึ่ง แล้วก็กินนำแม่แม่พากินยามใดแล้วก็กินลูกก็ได้โอ้ยเอามื้อเดียวอนุโลมให้คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สู่กุ้งเบิดจานแล้วเรียบร้อยเฮามาเบิ่งร่องรอยอารยธรรมของเฮาจ้ะพี่น้องไปอิ่มแล้วก็เมื่อกันจ้ะเกือบตีสองตีหนึ่งกว่าๆโอ้ยบ๊ายบายตี๋น้อยเอ้ยพ้อกันเมื่อชาติต้องการเด้อ